ออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ จะได้มีสุขภาพแข็งแรงเช่นกัน ไม่งั้นป้าแข็งแรงคนเดียวนะ <laughs> อากาศดีมากเลยอ่ะ ลมสบายสบายไม่หนาวด้วย น่าจะอุ่นกว่าเมืองไทยนะ <laughs> เนี่ยดูสิอากาศ <laughs> คนเกือบเปิดประตูโดนเมื่อกี้ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ December ปกติแล้วเดือนธันวานะมันไม่ใช่แบบนี้นะ เห็นเขาบอกว่าจะมี มีหิมะปีนี้ มันไม่น่าจะมีอะนะ ดูแล้วอะ ใช่ไหม ความหวังของป้าที่จะได้ไปเล่นหิมะสงสัย ไม่มีแล้วมั้ง ดูสิแดดท่านผู้ชม มันอุ่นมากเลยอะ มันไม่ใช่สิบเอ็ดดีกรีนะตอนนี้มันน่าจะสิบห้าประมาณนั้นอะ โทษนะ เสียงดังหอบไปหน่อยเพราะว่าเดินขึ้นเนิน ขนาดออกกำลังกายทุกวันนะ เดินขึ้นเนินอย่างนี้ยังยัง อะไรนะ ถอนหายใจหนัก ไปดูกำแพง สวยนะเวลามันออกเป็นแบบเนี้ย ป้าชอบมากเลยมันธรรมชาติอ่ะของพวกนี้มันขึ้นเองอ่ะ เก่าคลาสสิกไม่ใช่สกปรก มันตะลึดตะตือเลยอากาศต่างกันกับเมื่อกี้เนาะ ผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเองเอ๊ะ โอ้ยตายแล้วฉัน ตั้งตัวไม่ทันเลย ไม่หนาวเลยแต่มันเปลี่ยนแปลง ได้บรรยากาศโรแมนติกไหมคะเพื่อนๆ <laughs> พามาช้อปปิ้งอีกแล้ว ช้อปปิ้งที่เดิมนะคะวันนี้สงสัยคนเยอะน่าดูเลย โอ้แครกเกอร์นะ ถ้าใครยังไม่มีแครกเกอร์นะคะ ที่นี่เหลือเต็มเลย คนเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ขนาดมาแต่เช้านะเนี่ย ยังเยอะขนาดนี้เลย ขนมปังให้คุณสามีค่ะ พี่น้อง แค่อันนี้นะหกปอนด์ เนี่ยวานิลาพอตวานิลาแท้เนาะ หกปอนด์นะลูกเดียวลูกเดียว ที่นี่นะ ซื้อพาราเซตามอลได้คนละสอง สองกล่องเท่านั้นนะคนละสามสิบสองเม็ด และคุณจะซื้อได้ต้องอายุเกินสิบหกปีนะคะ ต่ำกว่าสิบหกซื้อไม่ได้ค่ะ มาร์คที่นี่ห้าปอนด์ได้กี่อัน สิบอัน ห้าปอนด์ อันละห้าสิบพีเนาะ อันละ อันละเท่าไหร่นะ ยี่สิบบาท
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen because.